อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาทานข้าวเที่ยงนะครับ วันนี้เราก็ เอาข้าวมากิน <laughs> ข้าวมากินนะครับ เรามาดูสิอันนี้ห่ออะไรมากินนะครับ มื้อเที่ยงนี้ นี่คืออะไรนะครับเนี่ยครับดู โอ้โหปลาทูนะครับ ปลาทู <laughs> ปลาทูนะครับผมปลาทู อ่ะเราก็มีอะไรอีก อืม นี่ มีข้าวครับ ข้าวอะไรข้าวไรเบอรี่นะครับผม ข้าวไรเบอรี่ เราก็มากินกับปลาทูทอดนะครับผม แล้วก็ มีช้อนนะครับขาดไม่ได้คือช้อนนะครับช้อนกินข้าว เราต้องใช้ช้อนกินข้าวนะครับแล้วก็มี น้ำ วิตามินซี กิน ลิ้นจี่นะครับนี่เรากินทุกวันนะครับผม ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่ให้กิน แล้วก็มีน้ำ เปล่าอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับผม ปลาทูนะครับปลาทู ปลาทูกินแล้วก็ต้องระวังก้างเลยนะครับ ใช้มือด้วยได้ปะ <laughs> ใช้มือนะ อืม อืม อร่อยนะครับ กินข้าว ข้าวด้วยกันนะครับ นี่ก็กินกับปลาทู มันก็มี หลายตัวมากเลยครับ อร่อยครับเดี๋ยวทานน้ำก่อน ทานน้ำครับแล้วก็มาทานข้าวต่อ นะครับปลาทู อืมอร่อยครับผม สุดยอด แม่บ้านทอดมาให้ครับ ต้องขอบคุณแม่บ้านนะครับ ที่ทำกับข้าวมาให้กินทุกวันนะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับผม ขอบคุณครับ